ขั้นตอนของการสร้างผู้ติดต่อลงในรายการโปรดสำหรับรายชื่อหรือบัญชีที่เรามักจะทำธุรกรรมทางการเงินด้วยบัญชีเดิมบ่อยๆนะคะ ก็จะมีขั้นตอนในการสร้างผู้ติดต่อดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แอป mymo ได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าจอหลักของแอป mymo นะคะ ให้กดตรงรายการโปรดที่เป็นรูปดาวสีเหลืองตรงนี้นะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้ารายการโปรดนะคะ ในส่วนของการเพิ่มรายการโปรดจะมี สาม ส่วนคือ บัญชีของฉันผู้ติดต่อและบิลค่ะ ในคลิปนี้เนี่ยดาจะมาเพิ่มผู้ติดต่อนะคะ ในส่วนของผู้ติดต่อนี้ก็ให้กดเพิ่มผู้ติดต่อตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้ระบุชื่อผู้ติดต่อซึ่งเป็นชื่อที่เราจำได้ โดยไม่ต้องตรงกับชื่อบัญชีก็ได้นะคะ กดตรงระบุชื่อค่ะ จากนั้นก็พิมพ์ชื่อลงไปนะคะ พิมพ์เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นช่องที่สองนะคะ ให้กดเลือกบัญชีของผู้รับเงินค่ะ จากนั้นก็ให้เลือกผู้รับเงินได้เลย ซึ่งจะมี สาม ช่องทางนะคะ คือบัญชีธนาคาร หมายเลขพร้อมเพย์และเบอร์มือถือ mymo ค่ะ ดาจะเลือกบัญชีธนาคารนะคะ จากนั้นก็จะมีธนาคารต่างๆ ให้เราเลือกนะคะ ให้กดเลือกธนาคารค่ะ และให้ใส่เลขที่บัญชีธนาคารนะคะ ใส่เลขบัญชีธนาคารเสร็จแล้วให้กดถัดไปค่ะ ในส่วนของจำนวนเงินตรงนี้นะคะ เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเราโอนเงินในจำนวนเท่าเดิมเป็นประจำนะคะ ก็ใส่จำนวนเงินไว้ก็ได้นะคะ โดยกดไปที่ช่องนี้ได้เลยค่ะ และใส่จำนวนเงินนะคะ จากนั้นกดเสร็จสิ้นค่ะ เมื่อข้อมูลถูกต้องแล้วนะคะ ก็ให้กดสร้างค่ะ และนี่ก็คือผู้ติดต่อที่เราสร้างไว้ในรายการโปรดนั่นเองค่ะ จากนั้นกดตรงกากบาทตรงนี้นะคะ เพื่อออกจากหน้าจอนี้ค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะสำหรับการสร้างผู้ติดต่อในรายการโปรดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ